สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 你好
นี่ห่าวมาค่ะตงฮั้วพาไปวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Citizen Tea Canteen ค่ะ
Citizen Tea Canteen ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบว่าลักษณะของร้านจะแตกต่างกับร้านทั้งหมดที่เราเคยพามาค่ะ
ใช่ เพราะนี่คือความเป็นไทยงานค้าไทยที่ผสมกับความเป็นจีน
ความเป็นจีนด้วยค่ะ
และความเป็นตลาดน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะณตอนนี้ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ในย่านชุมชนคนจีนคือตลาดน้อยใช่เราจะเห็นแบบ
ใช่
decoration ของร้านบางส่วนที่จะมีความเป็นจีนด้วย
อืมแล้วก็บรรยากาศร้านดีมากน่ารักมากค่ะ
ใช่ ใช่มีความแบบเป็น art art จากด้วยของที่ทางเจ้าของร้านเป็นคนดีไซน์ร้านเอาไว้ค่ะ
ใช่ ใช่ ทั้งตัวอย่างแบบ
ใช่
detail อย่างตัวแก้วเอง
แก้วเนี่ยลายแก้วด้วยใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ในร้านก็คือทางร้านนะคะเป็นคนออกแบบเองเจ้าของร้านเนาะ
ใช่ทั้งเบาะนั่งเก้าอี้
คุณสลันใช่ อืม
มีแล้วก็จะเราจะเห็นว่าจะมีขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆด้วยค่ะ
ใช่ ก็งานมันเป็นแบบเขาเรียกงานหัตถกรรมใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ที่แบบเขาคัดเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกแบบดีไซน์ร่วมกัน
่ ออกแบบดีไซน์แล้วให้คนในชุมชนค่ะเป็นคนช่วยลงมือทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้ส่วนหนึ่งให้กับชุมชนให้ชุมชนเขามีงานมีรายได้ทำกันนะคะ
ชุมชน ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูที่เราสั่งเลือกมาจะเป็นชาร้อนแบบหนึ่งซึ่งถ้าพูดชื่อกลิ่นแล้วทุกคนจะต้องแบบ
ใช
หือรส่ชาติจะเป็นแบบไหนซึ่งเราก็คือว้าวเหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เมนูแนะนำของทางร้านแล้วนะคะ เราจะมีทั้งชาร้อนและชาเย็นนะคะ ขอแนะนำเป็นเมนู Limited Edition ของทางร้านเลยนะคะ ก็คือเป็นเบอร์ สิบสาม ซึ่งเรียกว่าเป็ดตุ๋นเจ้าท่า หรือ Duck Noodle นะคะ ซึ่งเมนูนี้จะมีความ สดชื่น ความหอม ความพิเศษของเขาอยู่ในตัวค่ะ ลูกค้าต้องมาชิมค่ะ
และก็คือกลิ่น
เป็นกลิ่นที่แบบเออกรมเจ้าท่าเอ้ยไม่ใช่กรมเจ้าท่าสิ
เป็ดตุ๋นเจ้าท่าค่ะ
เป็นเออเป็น special นะคะเป็น
ใช่
Tree Blend Special ค่ะ
เป็นกลิ่นเป็ดตุ๋นเจ้าท่าซึ่งเป็นกลิ่นที่ทางพี่เขาแนะนำว่าอันเนี้ยเป็น
ใช่
special นะแล้วเขาก็คือตั้งใจทำกลิ่นนี้ออกมาให้เกี่ยวเนื่องกับสถานที่ในบริเวณนี้ซึ่งแบบตลาดน้อยเราอยู่ใกล้กับเจ้าท่า
อืม ใช่
แล้วก็มีอาหารที่ดังก็คือเป็ดตุ๋นเจ้าท่านั่นเองค่ะใช่
ตัวกลิ่นอะแค่ได้กลิ่นตอนนี้นะก็รู้สึกว่ามันใช่มากๆแล้วอะ
ใช่มันมีกลิ่นของสมุนไพรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดมไปอันเนี้ยมันคือของตุ๋นอะ
แอบแอบตื่นเต้นในรสชาติอยู่เหมือนกันนะคะเพราะพี่เขาบอกว่าเราจะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากการชิม
ใช่ <laughs> ชิมในครั้งนี้ซึ่งทุกคนจะตอบเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรแล้วว้าวยังไง
อืม เฮ้ยมันใช่ คือแบบต้องรอแบบเอ้ยอยากลองแล้วอะ
ใช่ มา
มา
มีแก้วให้เลือกสองลายที่พี่เขาเทไว้ให้
อ๋อเหรอ เบสยูละกันค่ะ
โอเคเหมือนกันแต่ของเราเป็น
บุญรักษาเทวดาคุ้มเอ้ยมีความเป็น detail นะ
สิแต่ละลายลายไม่เหมือนกัน เป็นไง
เฮ้ย
อืม
มีความเป็นแบบ มีความเป็นตุ๋นพะโล้เหมือนกันมาก
มีความ ว่าป่วยป่วยกัก
ๆไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร
แต่กลิ่นจะไม่ได้เข้มจัดเหมือนแบบว่าอาหารคาวอ่ะจะมีความเบาๆมาลองชิมไหม
อืม พออยากดม ขอขอแบบ
อืม
ชิมยังคะ
มันไม่ได้กลิ่นมันรสชาติมันไม่ได้ชัดเหมือนตอนแบบที่เราดม
หรอ
เออลองดูลองดูลองดูนะ
อะไร
อืม คิดว่าสิ่งที่พี่เขาบอกอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
คือกลิ่นมันชัดมากมีความ
รสตอนท้ายมันอะ
เหมือนมีความแบบ เย็นๆไหม เผ็ดๆเย็นๆมีความเป็นความไม่แน่ใจ
พูดไม่ถูกอะแต่ว่าเหมือน สุดท้ายของคำอะมันจะมีรสชาติที่แบบ เราไม่ได้เหมือนรสสดน้ำตุ๋นของเป็ดอะมันจะมีความว้าวสุดท้ายแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
อืมมันได้ไม่ถูกอ่ะ
ใช่แต่มันอร่อยมากเลยนะ มันเป็นรสกลิ่นที่ดีใช่
ใช่ค่ะ
กลิ่นที่ดีเลย
คือกลิ่นกลิ่นชัดเจนมากแต่ว่ารสชาติอ่ะ
มันไม่ได้
เออเขาเรียกว่ารสของชาใช่ไหมคะแบบไม่ได้เข้มข้นเหมือนกลิ่นที่เรากลัวในตอนแรกนะ
อ่าใช่ ใช่ มันไม่ได้เหมือนว่าเราสดน้ำซุปอยู่
แล้วก็ อืม
ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เป็นไงว้าวอยู่นะ อร่อย ใช่ มันเป็นเหมือน คือตอนแรกกลิ่นอ่ะเราจะนึกถึงน้ำซุปนั่นแหละ น้ำซุปของเป็ดตุ๋นน่ะแต่พอเรากินเข้าไปมันไม่ได้เหมือนเรายกซดซุป
อืมใช่
มันมีแค่
คือไม่ได้เข้มข้นหรือจัดจ้านเหมือนกิน
ใช่มันมีแค่กลิ่นบางๆผสมในชาเฉยๆ
อืม
ใช่
พอชอบนะพอตื่นพอประทับใจนะ
ต่อแล้วคือจริงๆกินอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบสบายสดชื่นนะนั่งกับบรรยากาศร้านไปชิลไปคุยไปเหมือนเรามานั่งแบบว่า
อืม ใช่ค่ะ
เหมือนแบบสภากาแฟ
ใช่ใช่แล้วจะเป็นความตั้งใจของที่นี่อยู่แล้วอยากให้มันแบบมีความเป็นสภากาแฟเหมือนสมัยก่อนเข้ามาคุยกันรู้จักกันมีความเป็นชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมืปรึกษากัน
นั่งคุย ที่แบบ อ มจริง บรรยากาศดี นะ
แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ชาร้อนนะ
มีชาเย็นด้วย
ใช่ มีชาเย็นที่ blend ออกมาเป็นสี่เอ่อสี่สี่ number ใช่ไหมคะก็แบบ
ใช่จะเป็นสไตล์เหมือนชานมแล้วก็จะมีผสมแบบบางๆด้วยกลิ่นต่างๆอีกสี่อย่าง
ใช่ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราลองลองเป็นชาเย็นบ้างดีกว่า
ดีไหม
อืมใช่
ส่วนเมนูชาเย็นเรานะคะจะมีสี่ blend นะคะ ซึ่งเป็นชาใส่นมเป็นสไตล์ชาไทยค่ะ ค่ะแนะนำเป็นเมนูที่สามนะคะ สีสันจัดจ้านค่ะ Sweet Sunlight นะคะ ยังไงลองเข้ามาดูเมนูของเราได้ค่ะ
พอเล็งไว้แล้ว
แอบเล็งไว้แล้วพลอยเล็งไว้แล้ว
พอเล็งเป็น number four
ใช่เบอร์สี่ที่จะมีกลิ่นของกล้วยตากอยู่ข้างในซึ่งเราฟังเราก็แบบเฮ้ย
เบอร์สี่ ใช่ ต้องลองต้องจัด
ใช่มันเป็นเหมือนความผสมผสานกันว่าเป็นชานมแต่แบบมีแบบความเป็นแบบไทยๆแบบกล้วยตากด้วย
อืม ใช่ แล้วของพี่บุ๋ม
คือจริงๆอะอยากลองใช่ลังเลอยู่คือสนใจเบอร์สามที่แบบมันเป็นรสชาติของชาที่เข้มข้นใช่ไหม
ลังเลเหรอ อือหือค่ะ
แล้วพี่เขาบอกมันก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนชาใต้
อืม
เลยคิดอยู่ว่าจะเป็นลองเป็นเบอร์สองดีไหม
เบอร์สองชื่อว่าอะไรนะคะ
จำไม่ได้
ซัน จำไม่ได้ใช่ไหมเออแต่ว่าชื่อชื่อแบบเบนทุกเบอร์
ใช่แต่เหมือนจำไม่
number นี่คือน่ารักมากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองดูที่แบบที่เคาน์เตอร์ดูก่อนว่ามีอะไร
ไปลองดูกัน
แล้วก็มีกลิ่นชาให้ test ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปแนะนำเมนูอื่นๆให้ฟังกันค่ะ
ไปเถอะ
<laughs> หนูว่าสนใจอยากลองชาเย็นด้วยชานมเย็น
ชาเย็นรับเบอร์อะไรดีคะ ถ้า
number four
ค่ะ
number four ค่ะ
number four โอเค
ใช
ใช่เพราะว่าอยากลองชิมกล้วยตากในชาบ้าง
่ หนูอยากลองสอง
สอง
สองนะคะ
ใช่ค่ะมี nutty woody
ถ้าอันออกเสียงว่ายังไงอะคะ number four
โคโค่
อ่าดัชชี่ดอ
ดาชีดอซันเซ
ดัชชี นี่นี่นี่ดัชชีดอเบอร์สอง
ค่ะเป็นชื่อเมนู
เมนูเมนูเหรอ
นี่คือ detail ที่
ก็คือเป็นเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่ทานเป็นแก้วเทส
ใช่ ใช่ค่ะเป็นแก้วเทค่ะ
ได้ค่ะ น่าเสียดายนะนี่คือ detail ที่ร้าน
ชอบจัง อันนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มเมนูเย็นสองอันที่พวกเราสั่งกันไปได้แล้วค่ะน่ารักไหมอยู่มาในตะกร้าหวายด้วยอ่ะแล้วถ้าเห็นด้านในตัวหวายจะมีลายปักอยู่ข้างล่างด้วย
ได้ไหม ได้ไหม ไหน
ว้าวมากเลยอ่ะ
เราได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วเนี่ยพี่เขาเขียนเบอร์ไว้ให้น่ารักเนาะ
อุ้ย น่ารักค่ะ ถึงเป็นแก้วได้แต่เย็น
เย็น
เย็นใช่ไหม
เย็นแก้วเย็นอะ
เฮ้ยทุกคนดู
มันมีลายเธอเธอเอาระวัง
ถาดสิ เอาโอ้เอาไม่ดูอันนี้
อ่ะ เอาเนี่ยเอาสิเอานี้เอามากัน
ดูถาดเขาสิ
โอเค
อยากโซมันคืองาน craft งานปักอะอยู่ในทุก
ใช่
detail จริงๆเลยค่ะ แบบ
น่ารักอ่ะชอบได้ค่ะเดินได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ เรามีความวุ่นวายอยู่นะคะเนี่ย
<laughs> ของพลอยเบอร์สี่เป็นกล้วยตาก เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยมากของบุ๋มอะมันจะชามันจะไม่ได้รู้สึกเหมือนชานมเข้มๆเหมือนชาใต้ทั้งหมด มันมีความเข้มอยู่แต่ว่า มันจะมีรสชาติเบาๆ บางๆอะมาด้วยกันอะคือมันเหมือนเป็นความเข้มกับความบางๆผสมไปด้วยกันได้โดยที่แบบทีเดียวในคำเดียวอะ
พออยากเปิดให้ดูข้างในอ่ะอยากให้เห็นสีของชาเพราะว่าตอนนี้พลอยรู้สึกว่าพลอยได้กลิ่นบางอย่างแต่ว่ามัน
ของผมเป็น nutty wood
มีความหวานน้อยอะค่ะตอนแรกเลยใช่นัตตี้วูด
อร่อย หวาน อืมสีชา อ๋อใช่ไป
เปิดยากมากเลยมีความ
ใช่เด้เป็นชาเนี่ยค่ะ
ก็คือชา
ชาส้มแต่มันไม่ส้มปกติ มันมีความพิเศษ
พลอยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าความความเป็นความกล้วยตากอะมันจะมีความหวานน้อยๆเหมือนน้ำผึ้งแล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆเหมือนเวลาเรากินกล้วยเข้าไปอะค่ะนี่คือ
จริงเหรอ
นี่คือความแปลกใหม่ของชาที่แบบเป็นรสชาตินี้เลย
เออจริงๆเราเหมือนเราอธิบายได้ไม่หมดนะว่าจริงๆเรารสชาติมันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาลองเองมันว้าวจริง
ที่เบนนะ อยากให้คุณอุ๊ย ใช่แต่พอเปิดฝาขึ้นมาแล้วอะคือมันมีกลิ่นความเป็นกลิ่นกล้วยบาง
ๆอ่ะร้าน ร้านเปิดกี่โมงร้านปิดวันพุธค่ะส่วนที่เหลือมาได้เลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนาะ อย่างเงี้ย
ๆยังยังติดใจอยู่อะพูดไม่ออกเลย
สำหรับวันนี้นะคะเราจะปล่อยให้น้องพลอยชิมกันต่อไปค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้เราจบกันเท่านี้แล้วครั้งถัดไปเราจะพาไปเที่ยวไปชมที่ไหนกันอีกนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะให้กันไปแล้ว
พี่บุ๋มไปก่อนเลยทิ้งพลอยไว้ที่นี่
โอเคบ๊ายบาย
พลอยจะแบบดื่มด่ำ
<laughs> กับบรรยากาศแบบนี้ต่อไป่บ๊ายบาย
ใช บ๊ายบาย
ที่มาของร้านนี้คือเริ่มที่แบรนด์ของ Citizen of Nowhere นะคะ เป็นแบรนด์ของเสื้อ กระเป๋า เบาะรองนั่ง แก้วนะคะ แล้วก็เป็นการออกแบบอื่นๆด้วยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถ เอ่อนำมาใช้ได้ใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานพื้นบ้าน หรือเป็นงานที่มาจากธรรมชาติ มาทำให้ใช้แล้วเกิดประโยชน์มากที่สุด และจากนั้นเราก็มาแตกเป็นร้านชาเนื่องจากว่าอยากให้ลูกค้ามีที่นั่งคุย มี ที่นั่งดูงานงานคราฟต์ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งคุยกัน แล้วก็ดื่มชาไปเพลินๆ เราเหมือนกับสภากาแฟ แต่เราเป็นสภาชาค่ะ จบค่ะ